ส่องภาพล่าสุดสวยอมตะ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วยังดูดีมาก ปุ๊กอาภัสรานางงามจักรวาล เป็นนางงามจักรวาลที่ถูกพูดถึงมาจนปัจจุบัน สำหรับปุ๊กอาภัสราหงสกุล เรียกได้ว่านางงามผู้ได้รับตำแหน่งสาวไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด และได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เป็นนางงามจักรวาลคนที่ สิบสี่ และคนที่สองของเอเชีย แน่นอนว่าเป็นนางงามจักรวาลความสวยก็ต้องไม่ธรรมดา ปัจจุบันคุณปุ๊กก็อายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วล่ะค่ะ แต่ความสวยนี่ต้องยกให้แบบอมตะจริงๆ เพราะหน้าตาอย่างกับคนที่เพิ่งจะอายุ สี่สิบ ต้นๆ มีเคล็ดลับที่ดูแลตัวเองดีมาก ตั้งแต่รับตำแหน่งจนถึงปัจจุบัน ความสวยไม่เคยส่างเลยล่ะค่ะ